ไม่เฮไม่รู้จะว่าไงแล้ววันนี้เราได้แล้ววันนี้ไม่ได้ก็บาปเกินจากที่ผมคำนวณดูแล้วนะน่าจะได้สัก2เฮนะครับวันนี้เจ็บๆเลยไหมใบแรกเอาเจ็บๆเลยแล้วกันเฮ้ย
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
กิจกรรม 21 TOTS The Collector นะครับผมเรียกได้ว่าดองไว้ซะเนิ่นนานนะเพื่อที่จะมาทุ่มกันช่วงสิ้นเดือนนะครับผม 8,000 บาทนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมแลกเหรียญคูณ2หาเยอะแบบผมแลกไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมกิจกรรมนี้เราเทกระจาดเลยนะครับผมแลกสูงสุดไปเลยครับเน้นๆแน่นๆจัดไปมันต้องได้เฮเหรอวะนะคลิปที่แล้วได้เฮกับคุณลิดไปแล้วคลิปนี้มันจะไปเฮได้ยังไงหน้าตากิจกรรมเนี่ยบอกเลยว่าโอ้มันจะเหมือนเดิมอะไรขนาดนั้นนะโอ้เพลงพี่ตูนนี่แวบเข้ามาในหัวเลยนะครับผมโอ้โหดูครับเหรียญที่เขาสะสมกันเดี๋ยวนะรางวัลผู้จัดการเราได้สูงสุดเป็นบวก5ไอ้บวก8นะครับ stat 85แล้วก็ได้ลุ้นไอคอนใช่ไหมโอเคถ้าอย่างนั้นรับมาเลยนะครับผม ไม่เฮไม่รู้จะว่าไงแล้ววันนี้ใส่ไปต้อง 8,000 นะครับดีนะมันมีโปรโมชั่นด้วยมันทำให้เราสามารถกดตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเผื่อจะได้ไอคอนมาเปิดเพิ่มอีกสักใบ2ใบเล่นเลยแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนเดิมไปซะทุกอย่างจริงๆนะครับผมรูปแบบ1รูปแบบ2การเล่นเก็บเหรียญธานอสเนี่ยใส่เลยนะครับจัดไปรูปแบบ2เอ๊ะเหมือนผมเห็นแว่วๆเหมือนใครบอกว่ารูปแบบ2มันเกลือนะกิจกรรมนี้หรือว่าผมฝันวะหรือเห็นใน stream ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมงั้นรูปแบบ2แล้วกัน200นะครับผมกด100ครั้งใช้200เหรียญไปซีเรียสอะไรมีตั้ง800เหรียญโอเคเฮ้ยได้มา5อันอันนึงว่ะได้เพชรแดง5อันอันนึงครับเพชรแดงโอ้โหการ์ดกระโปกชิบหายแล้วอ้ายแม่งเอ้ยอ๋อลืมต้องรับก่อนรับมา บวก4 draft 50ตอนมันมาแรกๆก็อยาก draft อยู่หรอกแต่พอหลังๆมาเริ่มไม่ค่อยอยาก draft แล้วครับมันเริ่มไอ้นี่แล้วไงมันเริ่มเก่าแล้วอ่ะเนาะ ต่อตอนนี้เราต้องการอีกแค่เพชรเม็ดเดียวนะครับเราถึงจะได้ BOE คัดนักเตะ top 100บวก8นะครับผมซึ่งเราต้องการแค่สีอะไรวะเนี่ยเหมือนเราจะขาดแค่สีฟ้านะครับผมโอ้โห ช่างมันเราได้แล้ววันนี้ไม่ได้ก็บาปเกินจัดไปขอสีฟ้าออกมาแบบเอ้ยลืมดูของรางวัล ของรางวัลก็ตาผมมันมองแค่ไอคอนนะเนาะไอคอนแล้วกัน109นะครับผม อ่ะไป ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วสีฟ้ายังไม่ออกเฮ้ยมึงจะทำกับกูแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยสีฟ้าต้องการอีกแค่อันเดียวโอ้โหยังกับบทละครที่ซ้อมกันไว้นะครับเอ้าไม่ใช่นี่หว่าเอ้าสีเขียวเอ้าครบแล้วนี่หว่าเอ้า <laughs> เอ้าดีเลยรับมาเลยครับผมโอ้โหไหนดูซิ จากที่ผมคำนวณดูแล้วนะน่าจะได้สัก2เฮนะครับวันนี้อ่ะไปต่อเหลืออีก400โอ้โหเพชรเม็ดแดงนี่ออกง่ายเนาะออกมารัวๆเลยนะครับผมโอ้โหแบบนี้ถ้าเกิดว่าได้ BOE มาลุ้น2สัก2ใบนี่ก็น่าจะอิ่มเหมือนกันนะหาว่าไปมีกลิ่นวันนี้มีกลิ่นดีนะครับผมว่ามันน่าจะได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเหรียญเหลืออีก260นะครับผมรูปแบบ1เราเซโนไปเลยทิ้งแม่งเลยกดรูปแบบ2ไปเลยครับ ตอนนี้เราขาดเพชรอีกเม็ดเดียวนะครับผมซึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาคือเราเหลืออีก60ใช่ไหมแล้วก็กดไปทีละ20เพราะว่ามันเฮ้ยออกให้กูเถอะว่ะตอนแรกไม่รู้สึกแล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกเสียดายแล้วครับเริ่มรู้สึกเสียดายแล้วว่ะเพราะว่าไอ้เหี้ยแค่เม็ดเดียวอะเฮ้ยขออีกใบนึงไม่มันไม่ตายหรอกนะไหนดูดิ60กดทีละ ลองดู เฮ้ยครบยังวะยังวะคือตอนนี้เราต้องการเพชรสีม่วงอีกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับผมกดได้อีก2ทีว่ะม่วงมาหน่อยมา เอาอ๋อ ไม่เคยจะจำจริงๆนะกูเนี่ยอ่ะสีม่วงครับไป โอ้โหเหี้ย มึงจะทำกับกูแบบนี้ไม่ได้นะมึงจะมาล่อซื้อกับกูแบบนี้ไม่ได้นะมึงก็รู้ว่ากูไม่เติมเพิ่มอยู่แล้วอะ <laughs> เฮ้ยไอ้มุกแบบเนี้ยใช้กับผมบ่อยแล้วเลิกใช้ได้แล้วนะครับอีกทีเดียวนะครับผมถ้าไม่ได้เรารีบเข้าไปเล่นกิจกรรมเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บช้ำเปล่าๆเนาะไป โอ้ไป เราไม่ต้องไปมองหน้านี้ครับ <laughs> ไม่ต้องไปมองหน้านี้เราเข้าไปเปิดรางวัลกิจกรรมในเกมเลยดีกว่านะครับผมมาครับมาลุ้นกิจกรรมในเกมกันดีกว่านะของรางวัลจะได้อะไรยังไงนะครับผมตอนนี้มีเงินอยู่ 20,000M ใช่ปะอ่ะเปิดแพ็คเงินก่อนเลยครับผมว่านะคือมันน่าจะทำให้การเงินของผมดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่านานๆครั้งนะที่เราจะมาเล่นกิจกรรมแบบทีเดียวกดไป 8,000 เลยเงี้ยปกติเล่นทีละ 4,000 ใช่ไหมก็ 4,000 มันเกลือมาเยอะแล้วเนาะเราลองกด 8,000 ดูไหนๆก็ส่งท้ายเดือนนะครับใบแรกก็เจ็บๆเลยไหมใบแรกเอาเจ็บๆเลยแล้วกันไอคอนครับไปครับ เอา <laughs> ชินกับการเปิดทั้งหมดฝั่งขวาไอ้มีอยู่ชิ้นเดียวโอ้น่าเสียดายนะนึกก็เสียดายแต่ว่าเราต้องพยายามนึกครับว่าถ้าเราเติมเพิ่มแล้วเราไม่ได้แล้วเราจะไม่เสียดายครับไป เฮ้ยตลกละมึงตลกละมึงไม่พอใจใช่ไหมที่กูไปเติมเพิ่มเนี่ยเชิญมึงไม่พอใจต่อไปนะครับโอ้โหเดอบัวชิบหายละเฮ้ยอย่างนี้ BUE บวก8เนี่ยถ้าเกลือก็เกลือเลยนะโอ้โหไอคอนไปแล้วนะครับผมชิบหายละ โอ้โหดาริบิน 20,000M ดีไหมวะ <laughs> คือมันช้าน่ะแต่มันก็ได้เห็น rate ราคาที่มัน <laughs> ต่อ โอ้ คงไม่ได้หรอกโรนัลโดไอ้แพ็คปีเนี้ยคงไม่ได้หรอกครับนะเดอะยองครับผม 400M ไปต่อไปอะไรดีล่ะทีนี้โอ้โหแห้งนะมีกลิ่นแห้งนะแบบเนี้ยกลิ่นแห้งมาแต่ไกลเลยนะครับผม เบอร์8เยอรมัน ดักเลอร์ป่าวะ โทนี่ครูส ลอง overall 102ดูดิมีตั้ง5ชิ้นมีตั้ง5ชิ้นนะเว้ย โอ้โหมันต้องบึ้มสักใบหนึ่งแหละ เฮ้ย ไอ้มุกเนี่ยใช้กับกูได้ตลอดจริงๆนะไอ้มุกเบอร์9แต่ไอ้มุกเบอร์9เบอร์7เนี่ยไอ้เลขคล้ายกันเนี่ยถ้าไม่เบอร์7แม่งก็เป็นเบอร์9หรือถ้าเป็นเบอร์7แม่งก็ไม่ใช่โรนัลโดนะ <laughs> ให้กูได้เฮ้ยทุกคลิปจริงๆนะครับผมต่อโอ้โห96เฮ้ย96นี่ก็มีลุ้นนะมีตั้ง63ใบนะครับ หาว่าไปต้อง เฮ้ย อะไรวะจะ skip แพ็คทีไรเบนเซม่ามาทุกทีเลยนะครับผมเฮ้กลิ่นเริ่มเปียกแล้วนะจากตอนแรกกลิ่นแห้งๆแล้วตอนนี้เริ่มเปียกแล้วครับไป เดอะบอยอู3,700 <laughs> มีความสุขจังเว้ยต่อ ดูแววตาคนโลภครับ <laughs> โซเลสโอ้ 800M ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอ้ โบแลนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามันต้องมาให้ผมลืมไอ้บิวอีบวก8นะครับผมโอ้โหทาลับเอ้ยแค่นี้มันยังไม่ทำให้ผมลืมหรอกมันต้องแบบโรนัลโดเนี่ยแตกสักตัวนี่จบเลยบวก8นี่กลายเป็นการไร้สาระไปเลยนะครับผม โอ้โหเอาละกูเริ่มจะไร้สาระแล้ว3ใบสุดท้ายครับเดินแน่เลยกูว่าไม่เดินหรอก ใครวะ อังกฤษ ดีแคนไรส์ เรามี overall 95โอ้โหเฮียสุ่มถึงบวก7มันจะมีใครเฮงถึงขั้นได้โดบวก7ไหมวะเนี่ยคงไม่มีหรอกฝันไม่เถอะถ้าผมเป็นผู้พัฒนาเกมนะผมไม่ใส่อะไรแบบนี้ไปหรอกนะเกิดมีคนเปิดได้มาชิบหายหมด skip เลยแล้วกันชิชาริโต้ว่ะ 6,000M บวก7เดี๋ยวขึ้น8เลยแล้วกัน เดี๋ยวรอวัตถุดิบพร้อมๆนะเดี๋ยวเจอกูแน่ชิชาริโต้ไม่น่ารอดหรอกเหมือนไอเดอะบอยบวก3ไงถ้าใครจำได้ผมเพิ่งเปิดได้เควินเดอะบอยบวก3ไปใช่ไหมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ <laughs> มันหายไปไหนอ๋อผมแอบตีเองแล้วครับผมมันแตกไปแบบเงียบๆครับก็เลยนั่นแหละนะ แต่ไม่เป็นไรชิชาริโต้เดี๋ยวตีพร้อมกันกับคนดูนะครับ ข้ามไป คริสเตียนฟุก draft 50ไปผมตั้งใจว่าคลิปนี้ผมไม่ draft แล้วกันว่ะผม draft มา 2-3 คลิปแล้วกิจกรรมส้นตีนเนี่ยมันก็เท่านั้นนะถ้ามันไม่ได้ตัวที่ผมปรารถนามันก็เท่านั้นอ่ะผมไม่ draft แล้วกันวัดใจไปเลยผมว่าเท่กว่าเยอะ <laughs> เท่ตรงไหนวะถ้ามัน draft แล้วมันเกลือมัน ใช่ไหมสู้เราแบบเอาคอนเทนต์ดีกว่าไม่ต้อง draft ใส่แม่งเลยนะ ใส่ไปเลยครับ โอ้โหเอ็มบัปเป้ว่ะเอ้ยวันนี้ไอ้รถโค้งๆเบอร์7นี่มาเยอะนะแต่เอ็มบัปเป้บวก3ก็ใช้ได้บวก 5,000M ตีขึ้น5ก็เดี๋ยวมึงไปพร้อมกันเลยเอ็มบัปเป้ชิชาริโต้เดี๋ยวมึงไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวกูหาวัตถุดิบก่อนแต่ก่อนนั้นขอตีบวกก่อนแล้วกันมา draft 70ไปครับเห็นไหมพอไม่ draft rate แม่งดีกว่าผม draft อีกไม่รู้เป็นไรนะผมไม่เคย draft แล้วได้ดีเลยนะเว้ยแต่พอไม่ draft เนี่ยแม่งหลักแบบ เห็นน้ำเห็นเนื้อ โอ้โหข้ามเลยแล้วกันลาฟาไอ้เหี้ย5,000 <laughs> ลาฟาท็อปราคาไล่เลี่ยเอ็มบัปเป้ได้ยังไงวะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วเอาจริงๆอะเอามาการันตีบวก5ครับ คุณเตล่าเฮ้ยเพิ่งทำคลิปตีบวกไปมึงก็จะให้กูต่อเนื่องเลยหรือยังไงกัน <laughs> ไปครับ สวยไอปีไออะไรนะเขาเรียกปีอะไรวะอันซุงอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ปาร์คจีซุงนะโอเคผมว่าหมดแล้วแหละไอ้พวกการ์ดพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ขุดทีหลังแล้วกันเนี่ยไอ้พวก95บวกสุ่มปีอัพอะไรมาเงี้ยเดี๋ยวไว้ขุดแล้วกันเผื่อแม่งปาร์คจีซุงจะออกมาบ้างนะครับผมก่อนจะไปเปิดดับ100บวก8เดี๋ยวผมขอใส่ใบนี้ก่อนใส่ให้มันเหลือที่นั่ง VIP ที่เดียวกันนะเผื่อโดมันจะอยู่ในสำรับนี้นะครับผมอ๋อโอ้โหกิมมิด ได้กิมมิดทีกูนี่กำหมัดเลยครับไป สวยโบลาต้า สุดยอดไปเลย เบนเซม่า มาละ VIP เรามาแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะมันก็มีลุ้นแค่ MC 20 แล้วก็ TS โอ้ยากว่ะถ้าจะได้คงยากแหละช่างมันเอาเป็นว่าใส่เลยแล้วกันเดี๋ยวผมเอาโดอ้วนไปบูชายันแล้วกันจัดไปครับนี่ระดับตำนานเลยนะ อานายมาบูชายันมันต้องให้น้ำให้เนื้อผมหน่อยนะครับไม่ดาบครับผมใครจะดาบไปกูไม่ดาบครับดาบแล้วเหี้ยครับผมชอบนี่กองแช่งชอบกันนี่ <laughs> ไม่ดาบเนี่ย โรนัลโดจัดไปลูกพ่อไปครับ เบอร์เหี้ยอะไรวะ โอ้โห 94,000เลยเหรอเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยราคา bug หรือเปล่าน่าจะ bug นะผมว่าราคามันน่าจะ bug นะครับทุกคนนะขอไปดูในตลาดดิดูในตลาดดิ บวกโอ้โห เหี้ยบวก8 3 แสนล้านโดบวก8 3 แสนล้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนตอนนี้ผมกำลังงงว่าผมควรดีใจหรือเปล่าโอ้โหเหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยเขาก็หลักแสนล้านกันหมดนะ <laughs> เขาหลักแสนล้านกันหมดเลยว่ะเอาจริงนะของผมอะไอ้9มัน 90,000 ล้านก็จริงแต่ถ้าขายออกถ้าราคาไม่บั๊กอะไม่ใช่น้อยๆเลยนะดวงเรามันคงไม่ถึงขั้นพวกไวนาดุมลามอสโรนัลโดบวก8หรอกเนาะได้มา 90,000 ล้านนี่ก็สถิติการเปิดแพ็คของผมแล้วนะเนี่ยหาว่าไปแต่ว่ามันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวใช้ได้จริงหรือเปล่าวะขอลองส่อง stat ดิโอ้โหมึงกองหลังหรืออะไรวะเนี่ยอ๋อเล่นแบ็คได้เฮ้ยเป็นกองหลังที่ speed จัดมากเลยนะเฮ้ยหรือผมจะเก็บไว้ใช้ดีวะ stat ดีอยู่นะเอาเป็นว่าใครเคยใช้เจ้าหมอนี่หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับไอ้เจ้าเอเวอร์ดี้เนี่ยบอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวจะคิดดูทีว่าจะขายหรือว่าจะใช้นะครับผมก็เพิ่งเห็นว่า stat มันดีขนาดนี้นะแล้วราคาก็ใช้ย่อยนะครับผมโอ้ยก็ถือว่าอารมณ์ดีอยู่นะ